Henson AL สิบสาม มีดโกนที่ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต โกนได้เกลี้ยง เรียบเนียน ปลอดภัย มีดโกนที่ไม่เหมือนใคร ผลิตขึ้นตามมาตรฐานการบินและอวกาศ ด้วยผู้มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี เน้นการใช้งานเป็นหลัก ออกแบบให้เหมาะกับการโกนขนมากที่สุด มาพร้อมคุณสมบัติถึง หก ข้อ หนึ่ง หัวมีดโกนมีความโค้งงอตรงบริเวณขอบใบมีด เพิ่มความแข็งแรงให้กับใบมีดได้สูงสุด ช่วยให้โกนหนวดได้ดีและไม่ระคายเคือง สอง ใบมีดถูกยึดให้ชิดกับขอบให้มากที่สุด ลดอุบัติเหตุการลื่นไหลของใบมีดที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการโกนหนวด สาม มีดโกนมีความแม่นยำสูง ใบมีดถูกยึดไว้ที่เดิมทุกครั้ง ช่วยให้ปลอดภัย ลดความผิดพลาดตอนโกน สี่ ใบมีดเอียงทำมุม สามสิบ องศา ทำให้การโกนเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าคุณจะโกนหนวดบนใบหน้า โกนผม หรือโกนขนหน้าแข้ง ห้า หัวมีดโกนมีช่องเปิดกว้าง ช่วยให้ทำความสะอาดได้ง่าย ใช้น้ำล้างออกได้เลย หมดปัญหามีดโกนอุดตัน หก Nitronic หกสิบ Bushing ปลอกสแตนเลสที่ติดในหัวมีดโกน ช่วยให้ด้ามจับล็อกได้ตรงจุด มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี มีดโกนคุณภาพสูงที่ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต Henson AL สิบสาม